กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เอ่อเพิ่งจะหยุดกันไปเท่าไหร่เนี่ยวันสองวันนะคะ ช่วงนี้วันนี้พอดีร้อนเงินนะ เอฟ ซี เดินทางวันนี้ผมเดินทางด่วนนะฮะเดินทาง ภารกิจด่วนนะตั้งตั้งจุดหมายไปอุบลนะฮะเนื่องจากว่า รับงานกับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะมากำงานประกวดพระเครื่องนะฮะ โอ้โหนะมีเจ้าคนบอกโอ้โหไกลเลยขนาดนั้นนะฮะก็ เราเลือกไม่ได้นะฮะที่เขาจ้างก็ต้องไปนะฮะที่อุบลราชธานีนะตลาดยูพาร์คนะครับอุบลนะวันที่ เก้าสิบสิงหาคมนะเดือนสิงหาคมนะฮะช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวสี่วันนะเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะตลาดยูพาร์คอุบลนะเป็นมากำงานประกวดพระเครื่องวันนี้ผมก็มา ดูเรื่องเซ็นสัญญานะแต่ก่อนไปอุบลผมก็มาแวะขอนแก่นนะฮะ มาเดินหาพระกันนะครับวันนี้มากับ อาจารย์หนุ่มนะฮะมาอาจารย์หนุ่มนะครับก็พอได้ของมาฝาก เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็มีเก่าใหม่นะ เขาปนกันนะแต่ว่ามีเก่าอยู่องค์เดียวแล้วนั้นใหม่หมดเลยเนี่ย เอฟ ซี นะเนี่ยมีองค์นี้ที่ลงไปครั้งที่แล้วนะมาถามก็หลายท่านนะไม่โดนนะอันนี้นะครับ หลวงพ่อเพชรพิจิตรนะรูปหัวใจนะ รูปหัวใจรูปใบโพธิ์แล้วแต่จะนั่นกันนะฮะ เนี่ยครับผมข้างหลังก็เป็นเหมือนกับน่าจะเป็นพญานาคนะ สวยคมนะ น่ารักน่าใช้เลยนะฮะ เนี่ย พิมพ์หลังยันแบบนี้นะ สบายหยาบๆนะฮะพิมพ์ประกบนะดูเส้น พิมพ์เป็นหุ่นเทียนประกบแล้วก็ มีการ ตะไบตกแต่งข้างนะเนื้อหานี่จี๊ดเลยนะ เหลืองอมเขียวนะ ครับ เปิดไปเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้ละคลิปที่แล้วเนี่ย ครับวงคาเบ้าเดิมๆนะ เอฟ ซี เอา แปดพัน นะครับ เอฟ ซี องค์นี้นะฮะดูชอบซื้อใช้จ่ายกันจบเลยเนาะราคานี้นะครับผมถ้าการันตีก็ต้อง ว่ากันหลักแสนนะหรือน้อยก็ต้องมี แปดหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะเอา แปดพัน นะครับ เอฟ ซี นะ ถัดมามาดูนี่นะฮะ เบญจภาคีเลยนะฮะ <laughs> เบญจภาคีซะแล้วไปช่างนี้ซะแล้วนะครับผมนี่ฮะ ก็เห็นดูแบบฟอร์มเก่าๆดี เอฟ ซี นะฮะพวกยุให้ซื้อนะครับตรงนี้นะก็เป็นพิมพ์เส้นได้นะ บางกรุบางขุนพรหมนะครับผมเนี่ยแล้วสองเนี่ยตรงเนื้อที่กระท้อนเขาดูเก่านะนี่ ก็ดูเก่านะนี่เนื้อกระเทาะนะ มีล้าวมีอะไรนะฮะ พระก็ดูน่ารักดูคมดี นะครับแล้วด้านข้างนะฮะ สมเด็จนะฮะ บางขุนพรหมนะฮะ พิมพ์เส้นได้นะ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะ เนี่ยดูความเก่า ยังไงก็ถ้าไม่ชัดยังไง เอฟ ซี ก็ทักมาเดี๋ยว ส่งรูปให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ร้าวรานทั้งองค์นะครับ เอฟ ซี นะ เอพรรคพวกนี่บอกมาว่าเป็น พิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมนะอันนี้ ก็น่ารักเลยนะ แหม ตรงนี้เท่าไหร่ดีอะ ขออนุญาตเปิดราคาที่ หกพัน บาทแล้วกันนะฮะ ได้มาแรกๆก็ขอเปิดแรงหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะการตกควายนะถ้าการันตีกันก็คงต้องว่ากันหลายๆล้านแหละนะฮะ เส้นได้นี่นะครับ เอา หกพันนะเปิด หกพัน นะครับ ถัดมานะครับก็ยังอยู่ที่เนื้อผงนะฮะแต่นี่เป็นพระผงสุพรรณโอ้โห ผมในชีวิตนี้ผมเคยเอามาให้ เอฟ ซี ไหม <laughs> ดูไม่เป็นนะแต่อันนี้ คือพรรคพวกยุให้ซื้ออีกเหมือนกันนะครับผม ในเนื้ออย่างกับแบบเนื้อพวกผงคุกลักเลยอะนะอันนี้ก็บอกเป็นพระผงสุพรรณอะนะจะดูเก่าธรรมชาติดูผิวหิ่งดีอะนะครับ เอฟ ซี นะใครสายเนื้อดินเนื้อผงนี่นะ คือพระเขาหลักหลายๆล้านอยู่แล้วนะฮะพระอย่างนี้นะเนี่ย ดูเนี่ยนะฮะ ซื้อมาก็ไม่ถูกนะในความรู้สึกของผมนะซื้อซื้อมาเนี่ยไม่ไม่ถูกนะ ผงสุพรรณดินกรองต้องตาตึงนะ นี่สีดูนะมีจุดจำนงจำหนิอะไรตรงไหนดูนะขอดูกันได้เลยนะครับ ผมก็ นี่ฮะ ไม่มีความรู้นะฮะ ผงสุพรรณดินกรองต้องตาตึงนะ สมกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจนะครับผมเนี่ย ผงสุพรรณ ไม่รู้เรียกว่าหน้าหนุ่มหน้าแก่นะ เอฟ ซี เอาเปิดราคาเท่ากับสมเด็จเลยนะเนี่ยเปิด หกพัน เท่ากัน นะ พอใจราคาเท่าไหร่ก็ลองว่ากันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ มาถึงสายโลหะมั่งครับ สายโลหะอ่านี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้งนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายอาจารย์ฟุ้งนะโอ้โหอันนี้อย่างเงี้ยแท้ดูง่ายสบายตานะพระเขาอยู่หลัก หลักพันกลางๆบางคนอาจขายหมื่นต้นแต่ช่วงพีคๆเนี่ยขายกันสองสามหมื่นนะช่วงพีคๆก็หลายปีก่อนอะประมาณเจ็ดปีแปดปีสิบปีก่อนอะนี่ฮะ นะครับอันนี้ก็ถือว่า เก๋ดีนะครับแต่อันนี้แท้ดูง่ายแล้วก็ เป็นเป็นพิมพ์พิมพ์หนาด้วยนะพิมพ์หนา คือถ้าถ้าพิมพ์บางเนี่ย จะไม่ค่อยแพงอ่าอันนี้ลองดูด้านข้างนะดูด้านข้างนะ โอ้ดูสนิมนี่แบบ พระอย่างนี้ แหมนะ เอฟ ซี พระแท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตานะนี่ ดูเนี่ยนะ แท้ดูง่ายทุกมิติมุมมองนะฮะจุดจ่ายตามทั้งองค์นะครับ นี่ อย่างนี้ก็การันตีแท้กันไปเลยนะฮะพระเขาแท้ดูง่ายนะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ ห้าพันบาทแล้วกันนะ พิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้งนะครับ พอใจราคาที่เท่าไหร่ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี นะ ขอรูปเพิ่มเติมกันนะครับผม <coughs> แล้วก็ มาถึงนี่นะ โอ้โห นี่ก็แท้ดูง่ายเหมือนกันนะครับท่ามะไฟ นะโอ้โหยืนต่อนานเลยนะเนื้อออกสำริดเลย นะออกสำริดแดงเลย นะครับไม่ได้จะเจอกันง่ายๆแบบนี้นะท่ามะไฟ นี่นะฮะ เนื้อเนื้อแดงนะเนื้อแดงสนิมออกเขียวนะอันนี้เป็นพระกรุแน่นอนเลยนะกรุท่ามะไฟ ดูนะ เอฟ ซี นี่ฮะ อันนี้พิมพ์หน้าตาแปลกตามากนะครับผมนะ เนี่ยหลังเหมือนเหมือนองค์ลาลาเลยนะหลัง แบบแบบยุบไปเงี้ยแล้วดูดูแบบ ผิวเขาจะแบบโบราณนะแต่มีความตึงแต่ผิวเขาจะดูแบบขรุขระโบราณนะจะมีความตึง นะฮะหลวงพ่อเงินท่ามะไฟโอ้โหดูจากนี้มาอ้วนล่ำมากนะ ความเก่านี่โอ้โหนะ เห็นแล้วต้อง ต้องซื้อแล้วดูซอกนี่ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับ เอฟ ซี นะ ผิวหิ้งเก่าเก็บมากๆนะฮะ อันนี้ว่าเรียกว่าสำริดแดงอะนะสำริดแดงเลยแบบนี้นะครับ สำริดแดงนะ นี่ใต้ฐานนี่หล่อช่อชัดเจน นะเห็นช่อสบายแบบสุดเหมือนกับจะเรียบแต่เห็นเหมือนเหมือนมีช่อชัดเจนนะ เอฟ ซี คือพระยังไงเขาหล่อช่ออยู่แล้วนะแต่อยู่ที่การแต่งนะอยู่ที่การแต่ง นะบางคนบอกมีกิ่งไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับผมเนี่ยรอยช่อนะ นี่อีกหนึ่งพระแท้ดูง่ายเลย นะครับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่จีวรถี่นะเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดเลย นะฮะ น่ารักมากนะ องค์นี้ก็ซื้อมาแรงนิดนึงนะ ครับขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันบาทกันนะดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะ เอฟ ซี นะหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะเอาถ้าเอาการันตีแท้กันเลยนะองค์นี้นะผมขอห้าแสนบาทนะ เอาการันตีแท้กันเลยเอาห้าแสนบาทนะครับ ห้าแสนบาทนะครับองค์นี้นะฮะ นี่ นะ นี่ น่ารักแท้ดูง่าย ยังไงก็แท้องค์นี้นะแต่ราคานี้ขออนุญาตขายจบเลยนะฮะหนึ่งหมื่นสองพันบาทเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าการันตีผมเอาห้าแสนบาทนะครับ นี่นะ ซีฟังราคากันดีนะครับ ราคาการันตีถึงต้องราคาแรงขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าแบบซื้อง่ายจ่ายจบนะฮะก็ เอ่อ นั่นแหละฮะ อีกราคาหนึ่งนะครับผม อ่ะองค์สุดท้ายโอ้โหทีเด็ดสุดนะซื้อมาแพงสุดเลยองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะ โอ้โหนี่นะนานๆจะเจอหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะ จริงๆผมแยกไม่ค่อยเป็นหรอกสี่ชายเล็กสี่ชายใหญ่นะสี่ชายอันนี้ได้ที่ ขอนแก่นเลยนะ โอ้โหนะ เปิดไว้แรงมากนะ เจ้าของเปิดไว้สูงมากนะครับผม องค์นี้ต้อง เสียทั้งเงินเสียทั้งของแรกนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ ดูกันก่อนนะ จุดจ่ายตังทั้งองค์เลยนะเนื้อเขียวนะเนื้อเขียวปัดเลยนะครับ เอฟ ซี นะเนื้อเขียวปัดเลย นะเนี่ย เนี่ย ดูหน้าตาคุณผู้ชมเนี่ยที่มาคำว่าขี้ตาสีชายนะหนึ่งสองสามสี่คมเด้งเลยนะดูหน้าอกนูนนะความพิมพ์คมมากนะครับ เอฟ ซี นะเนี่ย นะครับ เส้นจีวรนี่อย่างกับเส้นขนมจีนเลยว่านะเนี่ย พิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะสี่ชายเล็กนะครับผมนี่ นะแล้วใต้ฐานนี่โอ้โหเป็นไงนะจุดจ่ายตังค์จบเลยนะ เอฟ ซี ไปหาดูเสิร์ชดูนะใต้ฐานหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ จะเห็นก้นลักษณะนี้ นะ เอฟ ซี นะจะใบหยาบๆนะแต่ตอนนี้คือหยาบแต่ว่าสัมผัสนี่คือไม่มีอะไรสะดุดแล้วนะคือเขาเรียบตึงไปหมดแล้วนะการเวลานะผมบอกนะครับ นี่นะ เนี่ยอยู่ในมือเซียนใหญ่นี่นะสภาพนี้ถือว่าเกือบเต็มร้อยนะ อยู่ในมือเบอร์ใหญ่นี่นะ ผมว่าต้องมีสามล้านอัพนะ สามล้านอัพนะฮะ เนี่ยแบบนี้ถ้าผมขายการันตีผมก็เอาสามล้านนะการันตีเลยรับประกันกันเลยก็เอาสามล้านนะแต่ถ้าเอาราคาแบบ นะฮะอย่างที่เราเรารู้กันนะครับดูชอบซื้อใช่จ่ายจบไม่ต้องการันตีกันนะ ผมขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะองค์นี้นะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายขอรูปเพิ่มเติมมาได้นะครับนะ นี่ ทักมากันได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ น่ารักมากนะครับ เอฟ ซี จีสุดๆเลยนะครับ เนี่ย นะเรียกว่าเป็น แหมวันนี้นะทีเด็ด ชอบหมดเลยนะทั้งสามองค์อะหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นการแบบ รวมแบบคอลเลกชันหลวงพ่อเงินเลยนะ มีท่ามะไฟสามวัดอะเอาพูดง่ายนะฮะท่ามะไฟนะฮะ จานฟุ้งท้ายน้ำนะฮะ แล้วก็พิมพ์คิตาสี่ชายบางคลานนะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะตั้งไว้ทำแคปตามปกนะ โชว์นะนี่ อ่า ก็ทักทายเข้ามานะครับ เอฟ ซี ขอราคากันได้นะครับผม ทักทายต่อรองกันได้หมดแล้วนะครับผม ไม่ขาดทุนนะพอมีกำไรให้แบบค่าน้ำมันน้ำมันบ้างนะครับก็แบ่งปันกันนะครับ เอฟ ซี นะ ถือว่า เอ่อเอาค่าเดินทางนะครับค่าเดินทางนะ อ่ามันจะมันมัน กิ๊ดทุกองค์เลยนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือแอดไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับผมที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะๆนะแอดนะฮะปักหมุดใต้คลิปเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ